บทที่สิบห้าทดสอบพันหลอม เช้าตรู่เมื่อถังอูหลินตื่นจากการทำสมาธิเขาพบว่าตัวเองยังคงอยู่บนสนามหญ้า การทำสมาธิในโลกนี้ที่เป็นของหญ้าเงินครามนั้นดีกว่าที่บ้านอย่างเห็นได้ชัด ฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะพลังวิญญาณเข้าสู่ระดับปรมาจารย์วิญญาณ หรือเป็นเพราะการกลายพันธุ์ของจิตวิญญาณการต่อสู้มากเร็วขึ้นก่อน ถังอูหลินกระโดดขึ้นจากสนามหญ้าและเขย่าน้ำค้างบนร่างกายของเขา หลินหลิน หลังเย่ร้องออกมาอย่างกังวล แม่ผมอยู่นี่แล้ว ถังอูหลินรีบวิ่งออกจากสวนเล็กๆ มันไม่ดีน่าเอ๋อเธอ หลังเย่หายใจไม่ออกเพราะวิ่ง เป็นอะไรกับนาเอ๋อ หัวใจของถังอูหลินตึงเครียด หลังเย่สงบลงเล็กน้อยและพูดอย่างกังวลว่า เธอไปแล้วน่าเอ๋อไปแล้ว เอถังอูหลินผงะและรีบตามแม่กลับบ้าน ใช่น่าเอ๋อจากไปและมีเพียงโน้ตที่เหลืออยู่บนเตียงของเธอ พ่อแม่พี่ชายกำลังจะจากไปขอบคุณมากสำหรับความห่วงใยตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ฉันจำได้ว่าฉันเป็นใครและครอบครัวมารับฉันฉันทำได้แค่จากไปวันที่อยู่กับคุณฉันมีความสุขมาก มีความสุขมากฉันทนไม่ได้ที่จะพรากจากคุณอย่างไรก็ตามความทรงจำที่ค่อยๆฟื้นตัว บอกฉันว่าฉันต้องไปจากที่นี่และฉันมีกิจกรรมมากมายที่ต้องทำ พี่ชายฉันจะจำไว้เสมอว่าเจ้าบล็อกข้าหน้าตาเมื่อเจ้าเป็นวายร้ายข้าจะจำรสชาติอร่อยๆที่เจ้าซื้อให้ข้าเสมอ เมื่อดูบันทึกนี้ถังอูหลินก็ตกตะลึง ตั้งแต่หน้าเอ๋อมาที่บ้านนี้แม้ว่าเธอจะมีภาระมากมายแต่เธอก็นำเสียงหัวเราะและเสียงหัวเราะมาด้วย ถังอูหลินไม่รู้ว่าเขามีความสุขแค่ไหนกับน้องสาวของเขา เมื่อใดก็ตามที่เขาดูหน้าเอ๋อกินขนมที่เขาซื้อด้วยเงินที่เขาหามาได้จากการตีขึ้นรูป เขาก็พอใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหน้าเอ๋อยิ้มหวานให้เขา คุณไปได้ยังไงหน้าเอ๋อคุณปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงคุณทำได้ยังไง แม้ว่าคุณจะพบครอบครัวของคุณคุณไม่สามารถจากไปแบบนี้ได้คุณออกไปไม่ได้ ทั้งอูหลินหันศีรษะและวิ่งหนีไปหลังเย่จับเขาไม่ได้และเขาก็รีบออกจากบ้าน หน้าเอ๋อเสียงร้องดังก้องไปทั่วเมืองถังอูหลินวิ่งอย่างดุเดือดและตะโกนตามหาสาวน้อยผมสีเงินตาสีม่วง น้ำตาหยดใหญ่ไหลอาบหน้าเทิงพิงกำแพงและนาเออก็โอบกอดตุ๊กตาเศษผ้าที่ดูหยาบในอ้อมแขนของเธอไว้แน่น มันถูกซื้อโดยถังอูหลินหลังจากได้รับค่าจ้างเดือนแรก ดวงตาของตุ๊กตาเศษผ้าก็เป็นสีม่วงเช่นเดียวกันกับเธอ และผมเป็นสีเงินที่ถังอูหลินซื้อและย้อมด้วยตัวเอง ในใจของเธอทุกสิ่งที่เป็นของเขายังคงก้องกังวาน เมื่อเธออยู่กับเขาเขามักจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เธอมีความสุข เมื่อมีคนต้องการกลั่นแกล้งเธอเขาจะยืนต่อหน้าเธอเป็นครั้งแรกเสมอ คนเลวจะแข็งแกร่งขนาดไหนสายตาก็มีแต่ความดื้อรั้น พี่ชายพี่ชายหน้าเอ๋อบนน้ำตาของเธอร่วงลงกับพื้นราวกับไข่มุกที่ได้ขาด คุณผู้หญิงเราควรไปได้แล้ว หลังจากวิ่งไปทั่วเมืองเล็กๆค้นหาทุกซอกทุกมุมทุกสถานที่ที่น่าเอ๋อไปได้ และแม้กระทั่งวิ่งไปตามชายฝั่งเป็นเวลานานถังอูหลินก็ไม่พบร่องรอยของหน้าเอ๋อเลย เสียงของเขาแหบแห้งแต่หน้าเอ๋อก็จากไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยใด ฮ่าฮ่า นอกจากแผ่นกระดาษแล้วหน้าเอ๋อยังทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังจี้เงินขนาดเล็กจี้เป็นอัญมณีเงิน มีขอบและมุมบางส่วนบนพลอยทรงกลมและประดับด้วยได้เงิน ภายในอัญมณีมีแสงสีระยิบระยับและมีค่ามากตั้งแต่แรกเห็น อย่างไรก็ตามในหัวใจของถังอูหลินไม่ว่าอัญมณีจะล้ำค่าเพียงใด พวกเขาไม่สามารถเทียบได้กับน้องสาวของเขา เขารีบไปโรงเรียนและรีบไปที่โรงตีเหล็ก เป็นเวลาหลายวันที่ถังอูหลินดูเหมือนจะสูญเสียจิตวิญญาณของเขา ทุกๆวันเขาจะค้นหาหน้าเอ๋อตามถนนและตรอกซอกซอยของเมืองอะไหล่จนถึงดึกดื่น งานตีเหล็กผิดพลาดเนื่องจากสภาพจิตใจของเขาและเขาถูกด่าว่าอย่างรุนแรงจากหมังเทียน ถังอูหลินเอาแต่ถามตัวเองในใจว่าทำไมหน้าเอ๋อถึงจากไปทำไมเธอไม่บอกเขาด้วยซ้ำว่าเธอกำลังจะไปที่ไหน หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์จิตวิญญาณของเขาก็ฟื้นขึ้นเล็กน้อย วิทยาลัยภูเขาแดง ถังอูหลิน หลินซีเหมือนตะโกนจากด้านหลังแท่น นี่ ถังอูหลินลุกขึ้นยืนหลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ความโศกเศร้าของการจากไปของหน้าเอ๋อก็หายไปในที่สุด เมื่อเดินไปที่โพเดียมเขาก็รับจดหมายแนะนำจากหลินซีเหมือนเป็นจดหมายแนะนำที่ออกโดยวิทยาลัยหงซานโดยเฉพาะ ด้วยจดหมายแนะนำนี้เขาสามารถไปที่วิทยาลัยระดับกลางเพื่อลงทะเบียนได้ นักเรียนทุกคนที่สามารถเป็นปรมาจารย์วิญญาณได้ในระหว่างการศึกษา สามารถแนะนำให้เข้าเรียนในโรงเรียนระดับกลางเพื่อศึกษาต่อการมีแหวนแห่งจิตวิญญาณเป็นเครื่องบ่งชี้ที่ยาก แต่สำหรับสิ่งที่เป็นวิญญาณนั้น ไม่มีกฎเกณฑ์ที่ยากและรวดเร็ว การรับจดหมายนี้ยังหมายความว่าอาชีพการงานสถาบันการศึกษาของถังอูหลินสิ้นสุดลงแล้ว ว่านหยุนเชาที่นั่งอยู่ข้างๆเขาขยิบตาและพูดว่าฉันกำลังจะเรียนจบค่อยคุยกันทีหลัง คุณมองหาพี่สาวของคุณอย่างบ้าคลั่งในทุกวันนี้และคุณไม่มีโอกาสได้เห็น ทักษะวิญญาณของคุณคืออะไรฉันบอกคุณทักษะวิญญาณของฉันน่าทึ่งมาก ถังอูหลินจ้องมองเขาอย่างโกรธเคืองฉันไม่มีเวลาฉันต้องไปทำงาน เนื่องจากความผิดพลาดเมื่อ สองสาม วันก่อนเวลาทำงานของเขาจึงเพิ่มขึ้นเป็นสามชั่วโมงโดยหมังเทียน หวังหยุนเฉาขมวดคิ้วคนขี้ขลาดคุณแค่กลัวที่จะแพ้ให้ฉัน แววโกรธฉายแวววับในดวงตาของถังอูหลินฉันไม่ได้ขี้ขลาดโอเคฉันจะสู้กับคุณหลังเลิกเรียน มีป่าเล็กๆหลังวิทยาลัยหงซานซึ่งใหญ่มากเป็นที่ที่นักเรียนมักจะเรียนวิชาธรรมชาติ หลังเลิกเรียนสภาพแวดล้อมที่นี่เงียบมากคนมาน้อย ว่านหยุนเฉายังเป็นชายอ้วนหลังเลิกเรียนเขาลากถังอูหลินไปที่ป่าอย่างมีความสุข ถังอูหลินให้ฉันบอกคุณว่าตอนนี้คุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันอย่างแน่นอน ถังอูหลินยังคงนิ่งเงียบ ตกลงไปที่นี่ว่านหยุนเฉาหยุดวางมือบนสะโพกของเขา และแทบรอไม่ไหวที่จะปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขา รังสีของแสงแวบวาบมีดสั้นของเขาปรากฏอยู่ในมือเมื่อเทียบกับตอนที่เขาไม่มีแหวนวิญญาณ มีดสั้นนั้นดูกว้างขึ้นเล็กน้อยและมีเส้นมากกว่านั้นและมีแสงจางๆแหวนวิญญาณอายุสิบปีสีขาวผุดขึ้นจากใต้เท้า ว่านหยุนเฉาระดมแหวนวิญญาณอย่างเงียบๆและทันใดนั้นมีดสั้นครึ่งฟุตก็คายออกมา คุณเห็นไหมทักษะวิญญาณแรกของฉันคือเต้าหมังซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เหรียญสหพันธ์ ช่วยฉันเลือกวิญญาณจากปรมาจารย์จิตวิญญาณ วิญญาณยังเป็นดาบซึ่งติดอยู่กับจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันโดยตรงแสงดาบของฉันอยู่ยงคงกระพัน ทั้งอูหลินขมวดคิ้วเล็กน้อยทำไมคุณถึงพูดไร้สาระมาก ว่านหยุนเฉาจ้องเขม็งในเวลานี้คุณกล้าดีอย่างไรที่พูดเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับฉัน ฉันกลัวที่จะทำร้ายคุณดังนั้นรีบยอมรับความพ่ายแพ้ฉันจะปล่อยคุณไปไม่เช่นนั้นฉันจะไม่เห็นดาบของฉัน ขณะที่เขาพูดเขาก็เหวี่ยงแขนและเมื่อแสงมีดผ่านไปต้นไม้เล็กๆขนาดเท่าปากชามก็ถูกตัดขาดจากตรงกลางทันที ตาของถังอูหลินรีลงพืชก็มีชีวิตด้วยแล้วทำไมคุณถึงต้องโค่นบ้านเรือนของผู้คนด้วย ขณะที่ว่านหยุนเฉากำลังจะพูดเขาเห็นรัศมีสีขาวปรากฏขึ้นใต้เท้าของถังอูหลิน และหญ้าเงินครามก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขา หญ้าเงินครามรูปร่างคล้ายเถาวัลย์เหล่านี้ไม่ได้พุ่งเข้าใส่เขาโดยตรง แต่ลอยขึ้นไปในอากาศและจากนั้นก็มีเสียงผิวปากอันรุนแรงดังก้องอยู่ในป่า แตกแตกแตก อามันเจ็บจะตายถังอูหลินคุณหลอกฉันหากคุณมีความสามารถคุณควรเข้ามาใกล้ฉัน แตกแตกแตก โอ้ยฉันยอมรับความพ่ายแพ้ ฉันยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้หรือคุณใช้หญ้าเงินครามแบบนี้ได้ยังไง เมื่อทั้งสองออกมาจากป่าว่านหยุนเฉามีจมูกช้ำและใบหน้าบวมและมีรอยบนร่างกายของเขามากขึ้น ทั้งอูหลินไม่ค่อยเก่งในการจัดการหญ้าเงินครามของเขาเขามองหาหน้าเอ๋อมาจนถึงทุกวันนี้ และแม้แต่การทำสมาธิก็ยังสิ้นเปลืองอยู่บ้าง แต่สิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการใช้หญ้าเงินครามเพื่อดึงตรงไปยังว่านหยุนเฉา ทั้งคู่ยังเป็นเด็กและไม่มีทักษะการต่อสู้เลยหญ้าเงินครามสะท้อนลักษณะของความยาวหนึ่งนิ้ว และแข็งแรงหนึ่งนิ้วอย่างเต็มที่กริชของว่านหยุนเฉาไม่สามารถตัดเขาได้ และเขาไม่รู้วิธีต่อสู้ ดังนั้นผลลัพธ์สามารถจินตนาการได้ ทำไมทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นด้วยทักษะวิญญาณฉันควรจะสามารถเอาชนะคุณได้ ว่านหยุนเฉาตะโกนโกรธถังอูหลินที่สนับสนุนเขา ถังอูหลินพูดอย่างโกรธเคืองคุณหลินพูดไปแล้วว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณเหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด และเหมาะสำหรับความว่องไวและการโจมตีคุณอ้วนมากทำไมคุณว่องไว ว่านหยุนเฉาพูดด้วยใบหน้าไม่พอใจ ถ้าอย่างนั้นแสงดาบของฉันก็ตัดหญ้าเงินครามของคุณแล้ว มันจะไม่สามารถตัดต่อไปได้อย่างไร ทั้งอูหลินกล่าวว่านี่เป็นลักษณะของหญ้าเงินครามของฉัน และสามารถสับได้อย่างต่อเนื่องจนกว่าพลังวิญญาณของข้าจะหมดลง ว่านหยุนเฉามองขึ้นไปบนฟ้าและตะโกนว่าฉันต้องการลดน้ำหนักฉันต้องการที่จะคล่องตัว ทั้งอูหลินกล่าวคุณกินอะไรที่บ้านตอนกลางคืน มันเหมือนมันเหมือนข้อศอก หลังจากส่งว่านหยุนเฉาซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกลับบ้านถังอูหลินก็รีบไปที่โรงตีเหล็ก ทำให้เขาประหลาดใจที่หมังเทียนกำลังรอเขาอยู่ในห้องตีเหล็กของเขาในวันนี้ อาจารย์ถังอูหลินทักทายหมังเทียนด้วยความเคารพ ตั้งแต่เขารู้ว่าอาจารย์กลายเป็นขุมพลังระดับนิกายวิญญาณสี่ห่วงเขาก็เคารพหมางเทียนมากขึ้นไปอีก หมางเทียนพยักหน้าและพูดว่าเรียนจบแล้วหรือ ถังอูหลินพูดว่าอืมเรียนจบ หมางเทียนกล่าววิทยาลัยระดับกลางจะอยู่ในเมืองตงไห่หรือไม่ ถังอูหลินกล่าวว่าใช่ฉันกำลังจะบอกคุณว่าฉันจะไม่สามารถเรียนรู้การตีเหล็กกับคุณต่อไปเมื่อฉันไปโรงเรียนในเมืองตงไห่ หมางเทียนพูดเบาๆฉันแค่ชอบความเงียบสงบที่นี่ แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่ออกจากที่นี่ อันที่จริงงานที่เรารับช่วงมาจากเมืองตงไห่ทั้งหมดการศึกษาการตีขึ้นรูปของคุณไม่สามารถถูกทิ้งไว้ข้างหลังได้ นอกจากนี้ยังมีเวิร์กช็อปอยู่ที่นั่นในเมืองตงไห่ซึ่งจะให้ห้องตีเหล็กแก่คุณและฉันจะไปหาคุณเป็นครั้งคราวะ หัวใจของถังอูหลินอบอุ่นขึ้นอาจารย์คุณ หมังเทียนจ้องมาที่เขาเมืองตงไห่เป็นเมืองใหญ่จริงๆไม่เหมือนเมืองอะไหล่ก่อนที่คุณจะไป คุณต้องทำการทดสอบของฉันให้เสร็จก่อนมิฉะนั้นคุณจะไม่มีคุณสมบัติที่จะเรียนต่อกับฉันที่นั่นปลอมแปลง ทดสอบถังอูหลินตะลึงอาจารย์การทดสอบอะไร ดวงตาของหมางเทียนเป็นประกายการกลั่นนับพัน ถังอูหลินกล่าวด้วยความประหลาดใจท่านอาจารย์ ในที่สุดท่านก็เต็มใจที่จะสอนวิชาวิจิตรบรรจงแก่ข้าหรือไม่ หมางเทียนพยักหน้าหลังจากที่คุณผสานจิตวิญญาณความแข็งแกร่งของคุณเพิ่มขึ้นอีกครั้ง และคุณควรจะสามารถสนับสนุนพันการปรับแต่งถ้าคุณทำสำเร็จ หนึ่งพัน กลั่นแม้ว่าคุณจะผ่านการทดสอบของฉัน เมื่อเขาพูดคำเหล่านี้เขาก็รู้สึกแปลกๆในใจเขายังคงจำได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อเขาเริ่มฝึกฝนพันการปรับแต่ง เขาอายุสิบห้าปีแล้วและระดับพลังวิญญาณของเขามีมากกว่ายี่สิบ ยิ่งกว่านั้นจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเดิมทีเป็นค้อนแห่งดินที่รู้จักกันในด้านความแข็งแกร่ง เมื่อเขาบรรลุพันการปรับแต่งเมื่ออายุสิบห้าปีเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะในโลกของการหลอม อาจารย์เรามาเริ่มกันเลยไหมเสียงตื่นเต้นของถังอูหลินปลุกความทรงจำของหมางเทียน เดี๋ยวก่อนฉันจะพาคุณไปทดสอบความแข็งแกร่งของคุณก่อนวันนี้คุณล้มเหลวในหลายส่วน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะคุณคิดไม่ถูกและอีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะคุณมีปัญหากับการควบคุมพลังของคุณ หมังเทียนมองด้วยสายตาเย็นชาและได้ค้นพบปัญหาของศิษย์แล้ว ใช่ไม่เพียงแต่หมังเทียนเท่านั้นถังอูหลินเองก็พบว่าพลังของเขาดูเหมือนจะเป็นปัญหา หลังจากการหลอมรวมของจิตวิญญาณในวันนั้นเขาโบกแขนอย่างแรงซึ่งจะนำไปสู่เสียงท้องฟ้าที่แหลกสลาย และความแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดต่อมาเนื่องจากการค้นหาหน้าเอ๋อ และความเศร้าที่เกิดจากการจากไปของหน้าเอ๋อตัวเขาเองไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในเวลานี้ภายใต้คำเตือนของครูเขายังจำมันได้ด้วยตัวเอง จริงหรือที่การตีขึ้นรูปชิ้นส่วนในยุคนี้ ความล้มเหลวหลายครั้งเกิดจากแรงที่มากเกินไป หมางเทียนนำถังอูหลินไปที่ห้องตีเหล็กของเขาซึ่งวุ่นวายกว่าห้องของถังอูหลินมาก ในบรรดาเครื่องมือที่ยุ่งเหยิงเขาพบว่ามีเครื่องมือที่ใช้ตัดสินความแข็งแกร่งของห้องตีเหล็กเป็นพิเศษ เครื่องวัดความแรง เครื่องมือประเภทนี้ทำง่ายแต่ต้องใช้ความปราณีตมากเพื่อให้สามารถทดสอบพลังของช่างตีเหล็กได้อย่างแม่นยำ เครื่องทดสอบความแข็งแรงประกอบด้วยสองส่วนส่วนล่างเป็นแท่นสี่เหลี่ยมที่มีกระบอกสูบอยู่ด้านบน และด้านหลังเป็นเสาโลหะสูงไม่เกินสองเมตรมีเสาประหลอดเรียวยาวอยู่บนเสาโลหะ เมื่อช่างตีเหล็กกำลังทดสอบความแข็งแกร่งเขาเพียงแค่ใช้ค้อนทุบๆคอลัมน์โลหะด้านล่าง และเสาประหลอดที่อยู่ด้านหลังจะสูงขึ้นตามลำดับตามแรงของการกรีดเพื่อทดสอบพลังของการตี ค้อนทุบที่ใช้สำหรับการทดสอบมีการระบุอย่างสม่ำเสมอเป็นหนึ่งร้อยปอนด์ และผู้ทดสอบกำลังจะหักแรงที่เกิดจากค้อนทุบด้วยตัวมันเอง ตั้งแต่ถังอูหลินมาที่โรงตีเหล็กเขาก็ได้ผ่านการทดสอบความแข็งแกร่งทุกปี ในการทดสอบครั้งแรกพลังโจมตีของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม ตอนนั้นเขาอายุเจ็ดขวบ เมื่ออายุแปดขวบก็เพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยกิโลกรัมแม้ว่าความแข็งแกร่งของการทดสอบนี้เกี่ยวข้อง กับแรงเฉื่อยที่เกิดจากการเหวี่ยงค้อนเป็นอย่างมากแต่ก็น่าทึ่งมากที่สามารถบรรลุแรงดังกล่าวได้ เด็กเก้าขวบยังสอบไม่เสร็จเพิ่งเพิ่มวันนี้ เริ่มเลยมือซ้ายก่อนหมังเทียนยื่นค้อนทุบให้เขาเพื่อทำการทดสอบ